เฮ้ย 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 ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เหรอ เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย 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 กูยังช็อกอยู่เลยเนี่ย กูยังช็อกกับตัวกูเองอยู่เลยนะเพื่อน เฮ้ย
โอ้งตา
เฮ้ย
เหี้ยยิงน้ำเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะสามบอก
มึงอยู่ในเซฟมึงยิงแน่อะ เพื่อน
อะไรนะ
ยิงอยู่ในเซฟยิงแน่วะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อมันยิงปืนออกมาปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ นายนายดู stream เราปะล่ะ
อ่ะยิงให้ดูหน่อยดิ ขออีกทีนึง
นายนาย
ได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้อะไอ้สไนในตัวเราเยอะอะเดี๋ยวเรามาแล้วกัน
ไอ้ยิงเออ
เราเราเรามาอีกรอบเดี๋ยวเรายิงให้ดู
เออเออ
เนี่ยชื่อชื่อ
ได้ได้
channel เราอะนาย นายนายดูได้นะ ถ้านายข้องใจว่าเราโปรอะ
ไม่โป
เฮ้ย เฮ้ย We are at the champion เฮ้ย กูเชื่อเลยว่ะว่า ทำไมมันโง่จังอะ เฮ้ย ผมได้อีกแล้วอะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะเว้ย ผมจะเป็นลมแล้วเนี่ย ไอไอไอคนนั้นมันจะหลอกผมออกไปฆ่าไอ้เร็วมากเลย ถามว่า เฮ้ย นาย เราออกมาใหม่ดิ กูออกไปก็ตายดิ ผม ได้ นี่พี่ผมเก่งเป็นไง อะไร นี่พี่ผมเก่งเป็นไง อะไรของมึงไอ้เกียร์มึงไปนอนไปไอ้นี่ กูเลยงงกับมึงเนี่ย
เออผิดคนผิดชื่อ
ผมได้ ได้อีกแล้วเหรอ โอ้โห สุดยอดมาก